สวัสดีค่ะทุกคนคะ เราก็ มีเรื่องอยากจะมาสารภาพผิดมาระบายค่ะทุกคน เอ่อ คือแบบ คือแบบ เราแบบ เอ่อ เราเผลอสบถ พูดออกไปอะค่ะว่า เดี๋ยวแบบ ประมาณว่า อย่าให้เจอนะพวกนี้เจอเดี๋ยวฆ่าให้หมดเลย เราพูดอย่างเงี้ย แล้วเราก็หันหลังกลับไป แล้วเราก็ปิ้งขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย คือแบบจิต จิตใต้สำนึกของเราไง เฮ้ย เราพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง แค่คิดก็ผิดแล้วนะ แค่เราคิดแบบนั้นมันก็ผิดแล้วนะ มันรุนแรงมากเลยนะ ไปคิดอย่างนั้น แต่แบบคือเราแบบ เดี๋ยวเจอจะฆ่าให้ตายเลย พวกเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย แบบ แต่ก็คือพูดในเชิงแบบ เล่นๆด้วยกับคนที่บ้านนะ คือพูด แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆ คือ เราไม่กล้าทำหรอกค่ะทุกคน แต่คือเราก็ไม่คิดว่า เฮ้ย แค่คิดก็ผิดแล้วนะ เราก็มานั่งเสียใจ <laughs> เราเสียใจมากจนได้มาแบบทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมาเลยค่ะทุกคน แบบเราเสียใจมากที่เราแบบ สบถพูดออกไปแบบนั้นน่ะ คือมันแค่คิดมันก็ผิดแล้ว แต่เอาเข้าจริงๆว่าเราจะกล้าทำไหมเราก็ไม่กล้าหรอกค่ะทุกคน คือแต่มันแค่คิดมันก็ผิดแล้วไง ในในจิตใต้สำนึกของเรานะ เราก็เลยเสียใจมากเลยค่ะทุกคนแบบ เฮ้ยไม่น่าเลย เราไม่น่าพูดอะไรว่าอะไรออกไปแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย ก็เลยต้องได้มาแบบ มาระบายกับทุกคนเลยว่าเนี่ยยังเสียใจอยู่เลยค่ะ คือจิตใต้สำนึกมันปิ๊งออกมาเลยผิดนะ แค่คิดก็ผิดแล้วนะ ค่ะ คือ <laughs> ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ เออแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ยัง ยังเป็นห่วงบ้านเมืองอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้ แล้วเราก็คิดคิดข้ามข้ามการเลือกตั้งข้ามอะไรไป คือเราคิดไปจนคิดไปจนถึงกันไว้ก่อนเนาะ เราคิดไปจนถึงว่า ติ่งส้มเนี่ยค่ะ คิดไปจนถึงว่า สิบสี่ล้านคน แต่เออเราเห็นคลิปที่ออกมานี้ก็ ก็มีลดลง ก็ประมาณคนหนึ่งนะที่เราเห็นที่เขากล้า กล้ามาพูดว่าเฮ้ยถ้ารู้ว่า เขาคิดแบบนี้เราไม่เลือก <laughs> เราเลือกเพราะว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศเราเบื่อลุงตู่ เราเลือกเราเบื่อแปดปีเราเบื่อเบื่อลุงตู่เขาจะมาเปลี่ยนแล้วเขาชัดเจน แล้วเขาแบบเป็นคนรุ่นใหม่เขาอะไรคือเราไม่คิดว่าเขาจะมาทำอะไรแบบนี้ เออ ค่ะเขาก็เลยถอนตัวนี่ก็ จากสิบสี่ล้านคนก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านคนนะทุกคน แล้วทีนี้เราก็คิดว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านคนเนี่ย สมมตินะ มาเดินลงถนน เขาเขานัด รู้สึกว่ามีนัดกันแล้วนะ สมมติว่าเขาประกาศนัดจะไปเดินจุดไหนจุดไหนจุดไหนเนี่ย เราก็คิดว่ารถถังก็ไม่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 ต้องออกมาหรอกค่ะอันนี้คือ คือเราเสนอไอเดียนะเสนอความคิดของเรานะ รถถังปืนอะไรคือไม่ต้องออกมาหรอกค่ะ เขาจะไปเดินที่ไหน ปูพรมแดง ปูพรมแดง ให้เขาเดินอย่างสง่างามเลยค่ะทุกคน ปูพรมแดงให้เขาเดินแบบก็จะเดินไปกี่กิโลเดี๋ยวปูปูพรมแดง ให้เลยค่ะ ที่เขาจะไปเดินกันนี่ค่ะ แล้วพวกเรา เยาวชนที่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะเยาวชนที่เขาได้รับ ไปประกวด ไปแข่งขันเอ่อ ไปแข่งขัน อะไรอะเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการสร้างโรบอทเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับอะไร ที่แบบเราก็จะไปคัดเลือกคนที่แบบ นนักเรียนนักศึกษาที่เก่งๆนักเรียนนักศึกษาที่เก่งๆไม่เก่งก็ได้แต่เป็นคนดี เรียนจะติดศูนย์ หมดทุกวิชาก็ได้แต่เป็นคนดีคือ มันจะมีคนฉลาดคนโง่ โง่เรียนหนังสือไม่เก่งติดศูนย์หมดเลย แต่คนโง่ที่แยกแยะออกได้อันไหนสวรรค์อันไหนนรก อันไหนเทวดา อันไหนผีปีศาจ อะไร รู้แค่นี้พออันไหนคนดีอันไหนคนชั่ว คุณจะติดศูนย์มาหมดทุกตัวเรียนโง่ดักดานแต่คุณแยกตรงนี้ออก พอ แค่นั้น อืม แต่คุณฉลาดหมดเลย รู้ก็ได้เกรดสี่หมดเลยทุกวิชา คุณจีเนียสแบบโอ้โห เก่งเหลือเกิน แก้แบบ เก่งเหลือเกิน แต่คุณแยกแยะไม่ออก นรก สวรรค์ เทวดา ปีศาจ ชั่ว เลว ถ้าคุณแยกไม่ออก สิ่งความรู้ที่คุณรู้มาถามตอบฉะฉานแบบ รู้รอบโลก รู้รอบด้าน รู้ แต่คุณไม่รู้เรื่องนี้ ก็คือจบ นะคะ แล้วก็จะไปเชิญเด็กๆน้องๆเยาวชนที่ เขารู้เรื่องนี้ แล้วก็ รู้เรื่องเทวดา รู้เรื่องปีศาจ รู้เรื่องแยกแยะออกตรงเนี้ย มายืนต้อนรับ มายืนต้อนรับ แล้วก็ ถ่ายคลิป หน้าแต่ละคนเนี่ย ที่ ที่ ที่ออกมาลงถนนเนี่ย ถ่ายไว้ทุกคนเลย เก็บคลิป หรือจะถ่ายรูป หรือจะใช้ เอาเทคโนโลยีที่ ที่หนูที่เรียนเก่งๆเนี่ย ทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ย ใช้เทคโนโลยีใช้แบบโดรนเหรอ ถ่ายรูปลงมาเลย ถ่ายให้เห็นหน้า สิบสาม ล้านคนเนี่ย เก็บให้ได้ทุกหน้าเลยเนี่ย ถ่ายเอาไว้เลยค่ะ ถ่ายไว้เลย นี่แหละประชาธิปไตยของพวกเขาเนี่ย ให้ ให้หนูหนูเนี่ยถ่าย เรามายืนต้อนรับเขาเลยปูพรมแดงให้เขาเดินอย่างสง่างาม ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วย ฮีโร่ ถ่ายรูปเก็บไว้ทุกใบหน้า ทุกใบหน้าเลย เก็บไว้ทุกใบหน้า สิบสาม ล้านคนเนี่ย ถ่ายไว้เลย ยืน ยืนต้อนรับเขาปรบมือให้ ถ่ายรูปฮีโร่ ที่จะพานำประเทศชาติไปสู่ สปริง ฤดูดอกไม้ผลิกลิ่นไอแห่งความเจริญถ่ายไว้ เก็บไว้ทุกใบหน้าใช้โดรน ถ่ายลงมาเลย ใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีอะไรที่แบบพวกเราสามารถทำได้เนี่ย ไม่ต้องใช้ ปืน ไม่ต้องใช้รถถัง ไม่ต้องใช้กำบัง ไม่ต้องใช้อะไร ไม่ต้องไปสู้เขา ยืนถ่ายรูปเขา ถ่ายรูปทุก ทุก ทุกคนเลย ถ่ายหน้า ถ่ายเก็บ